สวัสดีนะคะ จะพามาทำดอก เบญจมาศค่ะ เบญจมาศแบบที่3เนาะ เบญจมาศแบบที่3อันนี้คือกีบลีลาวดีใหญ่ กีบลีลาวดีใหญ่เรามาตัดแบ่งออก เป็น3แฉกนะเป็น3หลังจากนั้นตกแต่งกีบเขาค่ะ ให้เขาดูมนๆเรียวๆนะคะ ให้ดูเป็นกีบดอกไม้ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกรรไกรฟันโค้งนะคะ เอ้ยไม่ใช่กรรไกรโค้งนะคะ ตัดให้เข้าเรียวค่ะ ตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ให้เขาสวยๆเรียวๆ ให้เขาสวยงาม โอเค หลังจากนั้น ทำง่ายๆเลยค่ะ ทากาวแล้วโค้งนะคะ ตัดก้นนิดนึง จะให้ดีคือรอแห้งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันที่สอง ใครจะเพิ่มก็ได้นะ ใครจะเพิ่มก็ได้ หลังจากนั้นก็คือตัวนี้เกสรฝอยของเราค่ะ ใช้เกสรฝอยเข้าไปเลย ดัดกลีบนิดนึง ให้เขาสวยๆ อันนี้ อันที่สอง ใครอยากได้หนาๆก็เพิ่มชั้นเข้าไปนะคะ แต้มกาวนิดหน่อย หาตำแหน่งสับหว่างค่ะ จิกนิดนึง เรียบร้อย พันก้านได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดอกเบญจมาศแบบที่3ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ